ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย โครงการอู่ข้าวอู่น้ำอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด ได้รับความเมตตาจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ อนุญาต ให้ทำอาหารถวายพระภิกษุสามเณร ได้รับความกรุณาจากคุณสุวัฒน์ ชาวปีชา เจ้าของ บริษัทลิทา ช่วยปัจจัยในการทำในส่วนนี้ เป็นจำนวนเงินสินหนึ่งแสนบาท นอกจากนี้แล้ว ได้รับความกรุณาจาก พี่กล้วยพี่แก้วและภาคนครหลวงแปด ร่วมถวายในโครงการนี้มาโดยตลอด ภาคนครหลวงแปด นอกจากนี้แล้ว คุณป้า คุณป้าใส ร่วมเป็นเจ้าภาพ โดยเอากองงานมธุรวาส มาร่วมเป็นถวายเป็นเจ้าภาพเป็นประจำประจำ นอกจากนี้ ได้รับความกรุณาจากหลายท่านหลายคน ร่วมเป็นเจ้าภาพโอเฮฟเซ่งเฮงก็มี หลายๆท่านหลายๆคนร่วมเป็นเจ้าภาพดังกล่าว นอกจากนี้ก็เป็นเจ้าภาพย่อย ทำอย่างนี้เป็นประจำสม่ำเสมอสม่ำเสมอ ทัทปาโนปิโยผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ดังที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระมงคลเทพมุนี ท่านถือว่าการให้ เป็นปัจจัยขั้นพื้นฐาน ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้คือมี ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมี จึงเป็นปฐฐานของการ ถวายทานมาเป็นระยะเวลายาวนาน นอกจากนี้คุณครูผู้ใหญ่ ท่านทำมาเป็นแบบอย่าง หวงคือไล่ให้คือเรียก หวงคาใด นั่นก็คือว่า จะต้อง ทำให้ทรัพย์สินค่อยๆหายไป หวงคือไล่ไล่คนออกจากชีวิต ให้คือเรียกเรียกคนเข้ามาในชีวิต ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นที่มาของศรัทธาที่จะพึงมีพึงเกิด ขอบุญ ที่ได้มีโอกาสร่วม ทำบุญจากเจ้าภาพหลายๆท่านหลายๆคน ร่วมเป็นเจ้าภาพดังกล่าว ถวายภัตตาหาร เป็นระยะเวลายาวนาน จงเป็นวิบากสมบัติ ไม่ว่าจะเป็นคุณวิโรจน์ตรงต่อกิจก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเฮียมาน้อยก็ดี ไม่ว่าจะเป็น นาเพี้ยว ก็ดี ทำเป็นประจำทุกเดือนทุกเดือน ไม่ว่าจะเป็น คุณภาวิทยาศรีวรรณวัฒน์ คุณอังคณาศรีวรรณวัฒน์ และคุณชัยวัฒน์ศรีวรรณวัฒน์ทำทุกเดือน คุณสสนันหานเจริญ และคุณป้าสุมาลี ร่วมเป็นเจ้าภาพทั้งหมดทั้งมวลนี้ ถือว่าเป็นบุญใหญ่ มีอานิสงส์มาก สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลัง เอตัสมิงรัตนันมิงสัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวัง ขอสิ่งที่ต้องการ ขอสิ่งที่ปรารถนา จงสำเร็จ แก่ท่านผู้มีบุญ ร่วมเป็นเจ้าภาพ ตามโครงการ อู่ข้าว อู่น้ำ อิ่มท้อง อิ่มใจปลอดภัยโควิด ขอให้ท่านเจ้าภาพทุกคนที่ร่วมงานบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ได้รับพรดังกล่าว นั่นก็คือว่า มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง และก็ ไม่เจอคนภัยไม่เจอคนพาล เจอแต่นักปราชญ์บัณฑิต ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกประการเทอญ